ธรรมบรรยายเรื่อง คำอธิษฐานที่ไม่ควรขอ ในช่วงวาระสำคัญต่างๆ คนส่วนใหญ่ย่อมคิดถึงการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล และมักตามมาด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน มีคนไม่น้อยตั้งคำอธิษฐานที่จะกลับกลายมาเป็นอุปสรรคแก่ชีวิตตน ทั้งนี้ย่อมเกิดจากความไม่รู้ ด้วยความห่วงใยจึงขอเตือนสติ โดยแยกเป็นหมวดของคำอธิษฐานที่ไม่ควรขอไว้ดังนี้ หนึ่ง หมวดของความกลัว คือการตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอคำว่า ไม่มี ไม่ได้ ไม่สำเร็จ จงอย่าเกิดแก่ข้าพเจ้า ที่กล่าวว่าการอธิษฐานเช่นนี้จะเกิดโทษก็เพราะ ผู้ตั้งจิตอธิษฐานมิได้ประกอบกุศลกรรมยิ่งอันใดเลย ที่จะเปล่งคำอธิษฐานเช่นนั้นได้ เป็นการอธิษฐานด้วยอำนาจของตัณหา ผู้ที่จะอธิษฐานเช่นนั้นแล้วเกิดเป็นคุณแก่ตนได้ จะต้องมาจากจิตที่เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร เห็นโทษแห่งความผิดพลาดในอดีต ทั้งยังต้องได้ประกอบบุญใหญ่ด้วยจิตที่สละคืน มิได้ให้ทั้งที่จิตหวงแหน เพื่อหวังอยากได้รับผลโดยเร็ว ที่มาของคำอธิษฐานว่า ขอคำว่า ไม่มี จงอย่าได้เกิดแก่ข้าพเจ้า มาจากในสมัยอดีตกาล มีชายชาวนาผู้ยากจนข้นแค้นอัตคัดผู้หนึ่ง เขามีเพียงก้อนข้าวไว้ประทังชีวิตเป็นสมบัติ ณ ขณะนั้นเขากำลังเดินทางไปทำงานที่ในนา ขณะเดียวกัน พระปัจเจกพระพุทธเจ้าซึ่งเพิ่งออกจากฌานสมาบัติ คือการบำเพ็ญสมาธิมายาวนานต่อเนื่องหลายวัน ด้วยอำนาจของสมาบัติทำให้ข่มความหิวของกายสังขารไว้ได้ ต่อเมื่อออกจากสมาบัติหรือออกจากสมาธิแล้ว กายของท่านจะหิวมาก ผู้ใดที่ได้ถวายทานแก่ผู้สำเร็จอรหันต์ขึ้นไป หลังจากออกสมาบัติ ย่อมได้อานิสงส์สูงยิ่ง เปรียบได้กับการให้การต่อชีวิต หรือกู้ธาตุขันธ์เลยทีเดียว ลำพังหากเราช่วยชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ ที่กำลังได้รับทุกขเวทนา ยังได้รับบุญมากมาย แต่นี่ได้มีโอกาสกอบกู้ธาตุขันธ์ให้แก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้า ไม่อาจคำนึงได้เลยว่าอานิสงส์จะสูงส่งขนาดไหน เมื่อชายชาวนาผู้นี้ได้พบพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเดินผ่านมาด้วยอาการสงบ จิตเขาเกิดความเลื่อมใส ซึ่งเกิดจากบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่ทำให้เขาสัมผัสได้ ชาวนาเกิดมีจิตตื่นรู้ในความผิดพลาดแต่หนหลังของตนว่า คงเป็นเพราะในอดีตเราไม่เคยให้ทานกับใครเลย มาในชาตินี้เราจึงยากจนข้นแค้นแสนเข็ญนัก คิดดังนั้นด้วยจิตศรัทธาและความสำนึกผิด เขาจึงคิดสละทุกสิ่งที่เขามี คือข้าวก้อนเดียวนั่นเอง ถวายเป็นทานให้แก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้า ขณะที่เขากำลังหยิบก้อนข้าวหย่อนใส่ในบาตรนั่นเอง ด้วยพระบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ย่อมยกกำลังจิตของเขาขึ้นมา ให้อธิษฐานในสิ่งที่จะเป็นคุณยิ่งแก่เขา เขาจึงเปล่งวาจาออกมาว่า ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายก้อนข้าวนี้ ขอคำว่าไม่มี อย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าอีกเลย ชาวนาผู้นี้ไม่เพียงแต่ได้พบเนื้อนาบุญอันประเสริฐ แต่เขายังได้สละในสิ่งที่เป็นที่สุดของเขาณขณะนั้น คือข้าวที่ใช้อย่างชีพ เป็นการให้ชีวิตต่อชีวิต นี่คือเหตุผลที่ทำให้คำอธิษฐานของเขาสำเร็จผล ในภพต่อมา เขาได้รับอานิสงส์ทำให้ได้มาเกิดเป็นเจ้าชายอนุรุทธ ผู้ไม่เคยประสบคำว่าไม่มีจริงๆ เพราะไม่ว่าเจ้าชายจะประสงค์อะไร พระมารดาต้องแสวงหาสิ่งนั้นให้กับเจ้าชายทุกอย่าง เมื่อเรื่องนี้ถูกถ่ายทอดออกไปในมุมของคำอธิษฐาน แต่ผู้จับสาระไม่ได้ลงไปถึงเหตุและปัจจัยที่ทำให้ส่งผลเช่นนั้นได้ ทั้งยังถูกกิเลสพลิกมุมของคำอธิษฐานมาสนองความอยากอันไม่ควรแก่การสร้างเหตุของตน ไม่ได้ประกอบกุศลกรรมยิ่ง ไม่เห็นโทษภัยแห่งความตระหนี่ การได้แต่เปล่งวาจาตามคำบอกเล่า และยิ่งหากไปเจอเนื้อนาบุญปลอม คือผู้ที่ได้แต่นุ่งห่มผ้าที่ดูน่าเลื่อมใส แต่จิตใจมิได้มีคุณวิเศษอันใด ก็จะไปกันใหญ่ คำอธิษฐานนี้ก็จะพลิกกลับด้าน ทำให้กลายเป็นผู้ที่ไม่มี ไม่ได้ และไม่สำเร็จอยู่เนืองๆ ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่มีใครไปแช่ง หากแต่เป็นเรื่องกฎของกระแสพลังงาน คลื่นกระแสของความโลภเป็นคลื่นที่หนาและเหนียวเหนอะหนะ ทำให้เคลื่อนตัวได้ช้า และยากที่จะฝ่าคลื่นพลังงานต่างๆ ที่ตั้งขวางทางอยู่ในวิถีที่ตนมุ่งหวัง ยิ่งมีตัณหามากเท่าไหร่ ก็จะไปเพิ่มพูนความหนาให้กระแสจิตมากเท่านั้น เพราะกระแสจิตขาดทั้งความแกร่ง ความคม ความแน่วแน่ จึงทำให้ต้องติดอยู่ในวงล้อมของอุปสรรคนานา ก็จะไปเพิ่มพูนความหนาให้กระแสจิตติดหนึบในคลื่นความมืดบอดมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการที่ไม่ได้ประกอบบุญที่มีพลังมาก อันเกิดจากการชำระจิตให้บริสุทธิ์ ก็ยิ่งจะทำให้ชีวิตเจริญได้ยาก สำเร็จยาก ต่างจากผู้ที่มีจิตแน่วแน่ หนักแน่นในความเพียร หมั่นประกอบกุศลทานด้วยจิตสละคืน จิตลักษณะนี้มีพลังของความแกร่งและความคม ที่จะฝ่าแนวต้านทุกแนวของพลังลบ และยิ่งหากได้รับความเกื้อหนุนจากพระรัตนตรัยด้วยแล้ว เมื่อบินขึ้นสูงก็ไม่มีอันใดจะต้านทานได้ ทำสิ่งใดจึงสำเร็จ แม้บางครั้งจะไม่ง่าย แต่อย่างไรเสีย ด้วยความหนักแน่น มั่นคง ในที่สุดก็จะสำเร็จ โดยไม่จำเป็นต้องอธิษฐานว่าไม่มี ไม่ได้ และไม่สำเร็จ คุณพระศรีรัตนตรัย ท่านโปรดคนที่หนักแน่น ภาคเพียร จิตโลกุตรธรรมที่ไหน ย่อมไม่อยากเข้าใกล้คนที่ไม่เพียร ไม่สละ ไม่กตัญญู เพราะเป็นจิตคนละคลื่นความถี่ เป็นหลักการง่ายๆ ไม่ซับซ้อน คำเดียวกันแต่ส่งผลต่างกันมากมาย นี่เป็นเรื่องต่างกรรม ต่างวาระ ดังนั้นหากไม่ได้ประกอบกุศลกรรมยิ่ง และไม่เห็นโทษภัยแห่งทุกข์อริยสัจแล้ว อย่าอธิษฐานด้วยสามคำนี้เลย นอกจากจะไม่เป็นคุณ แล้วยังมีโทษอีกด้วย หมวดที่สองคือหมวดความอยาก การอธิษฐานขอให้ร่ำรวย มั่งคั่ง ทำสิ่งใดสำเร็จโดยง่าย ไร้อุปสรรค ขอให้ได้นิพพานได้โดยง่าย ไร้อุปสรรค ในสองหมวดนี้ก็ส่งผลไม่ต่างกัน คำว่าโดยง่ายและไร้อุปสรรค ไม่มีอยู่ในวิถีของพระพุทธเจ้า การปรารถนาในนิพพานไม่ใช่ความอยาก แต่เป็นการวางจุดหมายในชีวิต แต่การไม่คิดจะเพียรให้ถึงซึ่งพระนิพพาน นี่คือตัณหาคือความทะยานอยากล้วนๆ พระพุทธองค์ไม่เคยตั้งจิตอธิษฐานให้ประสบความสำเร็จในสิ่งใดได้โดยง่ายและไร้อุปสรรค แต่ทรงอธิษฐานว่า แม้เลือดในกายจะเหือดแห้ง หากเราไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เราจะไม่ลุกจากบัลลังก์ที่ควงไม้โพ นี่คือพระพุทธบิดาของชาวพุทธทุกคน ในเมื่อพระองค์ได้แสดงวิถีแห่งความเด็ดเดี่ยว หนักแน่น และภาคเพียรให้ประจักษ์ แล้วเหตุใดพุทธบุตรจึงกลายเป็นคนขลาดเขลา คิดอยากได้อะไรง่ายๆ โดยไร้อุปสรรค และไม่ต้องเพียร หากคำอธิษฐานเช่นนี้ส่งผลเป็นเลิศ เราคงไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆกับชีวิตแล้ว ได้แต่นั่งอธิษฐานหน้าพระพุทธรูปกันทุกวัน แล้วรอความสำเร็จมาเกย คำอธิษฐานเช่นนี้มีโทษมาก ทำให้เทวดาสัมมาทิฏฐิหลีกเร้นหายไป จะเหลือแต่พวกมิจฉาทิฏฐิที่จะเข้ามาหลอกใช้และครอบงำให้ตกเป็นพวก จะทำอย่างไรหากเคยหลงอธิษฐานแบบนี้ไว้ การแก้ไข สำหรับผู้ที่เคยอธิษฐานเช่นนี้ ควรขอขมาต่อพระบรมศาสดาในความเขลาของตน แล้วอธิษฐานใหม่ว่า ขอให้ตนมีขวัญกำลังใจที่เด็ดเดี่ยว ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใด ทั้งกิจที่ต้องทำ ทางโลกและทางธรรม ข้าพเจ้าจะมีความภาคเพียรเป็นที่ตั้ง จนได้ถึงฝั่งพระนิพพาน หากอธิษฐานโดยตั้งจิตด้วยความมุ่งมั่น กระแสจิตจะเข้าไปสู่ฝั่งโลกุตตรธรรม และมีโอกาสได้เข้ามาสู่ข่ายพระสัมมาสัมโพธิญาณ ที่พระพุทธองค์ทรงแผ่พุทธบารมีให้แก่เวไนยสัตว์ หากจิตเข้าไปสู่ข่ายได้มากเท่าไหร่ ก็ย่อมได้รับกระแสพุทธบารมีเกื้อหนุน ให้เป็นผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค กำลังจิตก็จะแกร่งเยี่ยงนักรบ อุปสรรคใดที่จะโถมมาย่อมอ่อนแรงและพ่ายแพ้ไปได้ จนทำให้เป็นผู้มีความสำเร็จในที่สุด ในการอธิษฐานขอความร่ำรวย หากไม่ลงมือประกอบสัมมาอาชีพ ไม่ขวนขวาย ความร่ำรวยย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ แต่หากขวนขวายและมีความเพียร ก็จะทำให้คุณพระศรีรัตนตรัย ช่วยนำทางและเกื้อหนุน เปิดช่องให้สำเร็จได้ คุณพระศรีรัตนตรัยและครูบาอาจารย์ ท่านรู้ดีว่า ที่มนุษย์หลงทำสิ่งที่ผิดพลาด ก็เกิดด้วยอำนาจการล่อลวงของกิเลส จนกลายเป็นสภาวะของอวิชชา คือความไม่รู้แท้ ท่านไม่ได้นึกเดียดฉัน แต่หากเมื่อมีผู้ชี้ทางแล้ว บุคคลยังยินดีอยู่ด้วยวิถีเช่นนั้น ท่านก็ต้องหลีกเร้น เพราะช่วยไปก็เสียแรงเปล่า ทั้งยังจะทำให้ความลวงมีพลังยิ่งขึ้น พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา ขอท่านอย่ามีศรัทธาอย่างมืดบอด สิ่งอันใดเมื่อคิดด้วยเหตุและผลตามปัญญาของท่านแล้ว สมควรที่จะรับฟัง ท่านก็พึงพิจารณาเดินตามทางนั้น เพื่อความเจริญของท่านเองคำอธิษฐานหมวดที่สามคือหมวดเจ้ากรรมนายเวร การอธิษฐานว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะชาติใดภพใด จงมารับหนี้สินที่ข้าพเจ้าทำไว้ เพื่อการจบสิ้นกรรม คำอธิษฐานเช่นนี้ก็ผิดเช่นกัน เพราะเป็นการไปเรียกเจ้ากรรมนายเวรแต่ปางไหนๆมารุมสกรัมกระหน่ำชีวิต จิตนั้นคือกระแสพลังงาน เมื่อเราส่งออกคลื่นไปสู่ผู้ที่มีกรรมพัวพันต่อกัน และเป็นกรรมที่มีความเป็นปฏิปักษ์ มีความเครียดแค้นชิงชัง รอการเอาคืนอยู่ เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นดวงจิตอยู่ในภพภูมิต่างๆ ทั้งเทวโลก มารโลก และมนุษย์โลก ทั้งที่เป็นโอปาติกะ และเป็นมนุษย์ พอตนส่งคลื่นความถี่ออกไปเรียกคู่กรณี มาทั้งหมด ทั้งสิ้น เพื่อให้มารับใช้หนี้สิน จิตของเจ้ากรรมนายเวรผู้ใดที่รับกระแสคลื่นเรียกร้องนี้ได้ ก็พรั่งพรูมาสู่ผู้ที่ส่งกระแสเรียก ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า เคราะห์ซ้ำ กรรมซัด ชีวิตพบกับวิบาก ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะเมื่อแปรกระแสพลังงานละเอียดมาสู่ระดับหยาบที่มองเห็นด้วยตาเนื้อ ก็จะก่อให้เกิดเป็นพลังงานผลักดัน ให้เกิดสถานการณ์ต่างๆที่เป็นพลังลบ โถมเข้ามาสู่เจ้าของชีวิตในคราเดียว เช่น เกิดประสบอุบัติเหตุ ถูกเกลียดชัง ถูกโกง ล้มป่วย ในเวลาต่อเนื่องไล่เลี่ยกัน จนกายสังขารที่เปราะบางไม่อาจรับมือได้ การไปอธิษฐานเช่นนี้จึงนำโทษภัยมาแก่ตนเองมากเกินไป ขึ้นชื่อว่าภัยเวรหรือกรรมเวร ต้องค่อยๆผ่อนใช้ตามกำลัง ที่ประกอบกุศลกรรมใดไว้ ก็อธิษฐานแบ่งปันให้เจ้ากรรมนายเวร โดยไม่ต้องระบุว่าทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมไหนเป็นคิวต้น หรือกำลังจะเข้าประชิดตัว ก็จะได้รับกุศลไป และหากจิตของผู้อธิษฐานน้อมนึกถึงความผิดพลาด ไม่ใช่อธิษฐานเพราะความกลัว ไม่อยากโดนรับโทษ ด้วยบุญที่เสมอกับกรรมที่เคยกระทำไป แล้วส่งไปให้ เจ้ากรรมย่อมยกโทษ ไม่จองเวร ก็จะเหลือแต่วิบากในส่วนของวิถีกรรมอย่างเดียว กรรมนั้นส่งผลเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือส่วนของวิถี หมายความว่าเราส่งคลื่นกระแสพลังงานออกไปอย่างไร วิถีนั้นก็จะย้อนกลับมาสู่ตน ส่งเป็นคลื่นบวกคือกุศลกรรม ก็จะได้กุศลกรรมเป็นการตอบแทน ส่งเป็นคลื่นลบคืออกุศล ก็จะได้รับผลเป็นอกุศลวิบากตอบแทน อีกวิถีหนึ่งก็คือวิถีของการจองเวร กรรมบางกรรมนั้นมีเจ้ากรรมนายเวร หมายถึงเมื่อกระทำเบียดเบียนผู้ใด บุคคลนั้นไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือจะเป็นมนุษย์ เกิดความอาฆาตแค้นต้องการเอาคืน เขาก็สามารถเอาคืนได้ เพราะเขามีรหัสกรรมในการติดตาม ผู้ที่ทำร้ายเขาไว้ ดังนั้นจึงควรละการอธิษฐานเช่นนี้ หากเคยหลงผิดได้กระทำไปแล้ว ก็พึงตั้งจิตอธิษฐานใหม่ว่า ด้วยความเข้าใจผิด ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน และขอให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสผ่อนใช้กรรมเวร ด้วยคุณงามความดีที่ทำ และแบ่งปันให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย กล่าวดังนี้ ก็ต้องพูดถึงว่า ถ้าเช่นนั้นจะอธิษฐานอย่างไรจึงถูกควร ประการแรก ต้องไม่ทำตนเป็นพุทธช่างขอ การอธิษฐานใดๆ ต้องอธิษฐานมาจากฐานบุญบารมีเดิมที่ตนบำเพ็ญไว้ดีแล้ว ไม่ใช่จู่ๆ ไปนั่งขอนั่นขอนี่ โดยที่ไม่ได้ประกอบกุศลกรรมอันใดมา ประการที่สอง ต้องอธิษฐานด้วยจิตเลื่อมใสศรัทธา หากไม่ศรัทธาอย่าไปอธิษฐาน เพราะหากท่านพลั้งเผลอ มีจิตปรามาสผู้ที่ตนไปอธิษฐาน ก็จะยิ่งเกิดเป็นโทษ เรียกว่าอยู่ดีไม่ว่าดี หาโทษใส่ตัว ประการที่สาม ยึดหลักอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อตั้งมั่นว่าจะพึ่งตนเองให้ถึงที่สุด การอธิษฐานก็จะเป็นการขอกำลังใจ ซึ่งการขอกำลังใจไม่ใช่สิ่งผิด เพราะแม้แต่พระพุทธองค์ก็ทรงเคยขาดกำลังพระทัย เมื่อทรงตระหนักว่าธรรมที่ค้นพบยากที่จะสอนให้ใครเข้าถึง เพราะที่อินเดียมีลัทธิต่างๆมากมายที่ทรงอิทธิพล จู่ๆพระองค์จะไปพลิกความเชื่อดั้งเดิมของเขาทั้งหมด ย่อมเป็นสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญยิ่งนัก จึงทรงหมดกำลังพระทัย ต่อเมื่อเทวดามาให้กำลังพระทัยแก่พระองค์ จึงทรงออกสั่งสอนโลก ไม่เก็บความจริงที่ทรงค้นพบให้กลายเป็นปัจเจก คือรู้เองและรอดเอง แต่ลำพังผู้เดียว ทุกชีวิตย่อมต้องการกำลังใจ หากสูญสิ้นกำลังใจ ก็คือสูญสิ้นทุกสิ่ง การที่บุคคลมีความมุ่งมั่นภาคเพียร ต่อเมื่อตระหนักดีว่าชีวิตย่อมต้องพบอุปสรรคมากมาย ก็เป็นธรรมดาที่ต้องการกำลังใจ การอธิษฐานจึงเป็นการยังจิตให้เกิดกำลังใจ ผู้ที่สร้างเหตุอันควรไว้ คุณพระศรีรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านย่อมต้องส่งกระแสพลังเกื้อหนุน อันควรแก่การที่บุคคลนั้นพึงจะรับได้ เพราะเราทั้งหลายย่อมต้องเกื้อกูลแก่กัน โดยเฉพาะพ่อแม่ครูอาจารย์ ไหนเลยจะปล่อยให้ลูกน้อย ลอยคออยู่ในห้วงน้ำแห่งสังสารวัฏ โดยไม่ยื่นมือมาช่วย ในโลกของโลกุตรธรรม ผู้ปรารถนาต้องพิสูจน์ตนก่อน จึงจะถึงซึ่งความสำเร็จ เพียรให้มั่น ยั้งจิตให้แน่วแน่ อธิษฐานให้ถูก ย่อมสำเร็จได้ในสักวันหนึ่งแน่นอน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราศรัทธาอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ให้เชื่อเพราะพระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวอำนาจเหนือวิสัยใดที่เป็นสิ่งที่ผู้ไม่ได้บำเพ็ญเพียร ไม่เข้าใจว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ล้วนเป็นเรื่องพลังงานระดับละเอียด ที่หากเข้าถึงแล้วจึงแจ้ง แต่แม้ว่าจิตยังเข้าไม่ถึง ทุกคนก็ต้องมีรากฐานทางความคิด ในการรู้จักพินิจพิจารณาด้วยหลักเหตุและผล อย่าเชื่ออย่าศรัทธาต่อผู้ใดอย่างงมงาย เพียงเพราะเป็นผู้นุ่งห่มเครื่องแบบ จึงต้องเชื่อ หรือเพียงเพราะมีคำนำหน้าว่าเป็นอาจารย์แล้วจึงเชื่อ จงคิดอย่างแยบคาย คือโยนิโสมนสิการ พิจารณาด้วยเหตุและผล ด้วยใจที่ไร้อคติ จะไม่มีใครถูกหลอกได้เลย และจะไม่หลงทำผิด จนกระทั่งเกิดเป็นภัยเวรแก่ตนเอง ขอท่านทั้งหลาย จงพ้นภัยจากความลวง ขอท่านพึงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ให้สมกับการเป็นพุทธสาวกของพระพุทธเจ้า ขอความปรารถนาใดที่ท่านตั้งจิตไว้ดีแล้ว จงสมปรารถนา